The Miracle Dream The Miracle Dream มั่นใจในหุ่นสวย The Miracle Dream.
สนับสนุนโดย โรงแรม Miracle Grand สถาบันสอนศิลปะการเต้นและบุคลิกภาพ Center Stage Studio Everyone Can Dance เทศครับ
สวัสดีค่ะ พบกับหญิงและ Phase ทู The Miracle Dream พิชิตฝันมั่นใจในหุ่นสวย โดย Phase ทู สารสกัดจากถั่วขาวจากประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ กับการเปลี่ยนแปลงรูปร่าง ทัศนคติ และก็บุคลิกภาพของสาวๆ ผู้เข้าแข่งขันคุณหญิงนะคะ ซึ่งวันนี้สาวๆ จะได้ทำการเรียนเต้นค่ะ ซึ่งการเต้นนี้นะคะ มีทั้งเรื่องของ Basic Dance ทั้ง Creative Dance นะคะ และก็ Latin Dance อีกด้วยแหมดูท่าทางแต่ละคนนะคะ จะชอบกับภารกิจนี้มากๆเลยละค่ะ
ทำไปเถอะสองสามสี่ห้าก็ทำไป เดี๋ยว ไป
คลาสแรกของสาวๆ ทั้ง แปด คนในวันนี้ก็คือการเรียนเต้นเทคนิค Basic and Creative Dance ซึ่งเป็นการเรียนเต้นเพื่อพัฒนาและสร้างความเข้าใจในร่างกายของตน รวมไปถึงการสร้างความคิดในการมีจินตนาการในการออกแบบท่าเต้น ซึ่งครูกวางลู่ได้มอบหน้าที่การสอนทักษะการเต้นเบื้องต้นให้กับครูเจมส์ได้แสดงเทคนิคต่างๆให้กับสาวๆของเราครับ และภารกิจนี้ไม่ใช่เพียงเพื่อเรียนรู้แค่ทักษะการเต้นเท่านั้นนะครับ เพราะสาวๆทั้ง แปด คนจะต้องนำความรู้ที่ได้จากคลาสนี้มาแข่งขันเต้นกันเป็นทีมเพื่อเก็บคะแนนในวันพรุ่งนี้ด้วยครับ
ใช้หน้าอกใช้หน้าอกไม่ใช้ตัว
นี่เป็นเพียงแค่การเริ่มต้นเท่านั้นเองนะครับ สาวๆของเราก็เริ่มขาพันกันแล้วครับ โดยเฉพาะคุณลินดา พี สอง ที่ดูเหมือนจะมีปัญหาเรื่องทิศทางนะครับ เลยทำให้การเต้นของเธอยังไม่สัมพันธ์กันสักเท่าไหร่ครับ
ขวาซ้ายขวา ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา
ทางด้านของคุณดาว พี เก้า รูปร่างของเธอน่าจะเป็นอุปสรรคในการเต้นเอามากๆเลยครับ ทำให้การเคลื่อนไหวนั้นท่าทางแทบจะดูไม่ออกเลยนะครับว่าเธอกำลังเต้นอยู่ครับ
ขวาซ้ายขวา
ซึ่งก็ไม่ต่างกับสาวยุ้ย พี สาม ของเราเลยนะครับ ที่จังหวะเท้าของเธอนั้นไม่ค่อยทันเพื่อนสักเท่าไหร่ ทำให้การเต้นของเธอเหมือนเป็นการกระโดดอย่างไงอย่างนั้นครับ
การเต้นเนี่ยมันจะบังคับอยู่แล้วว่าจะต้อง กดไหล่หลังตรงคอยาวเท่านั้นเองมันจะช่วยในทางด้านของบุคลิกภาพอยู่แล้วค่ะ
ตอนนี้เนี่ยผ่านไปแล้วนะคะกับ Basic Dance แล้วก็ Creative Dance ตอนนี้ก็จะเข้าสู่เรื่องของ Latin Dance นะคะก็จะเป็นการเต้นของชาวลาติน ที่จะออกแบบว่าท่าทางดูเซ็กซี่นิดนึงนะ อันนี้ก็ต้องรอลุ้นกันดูว่าสาวๆเราจะออกท่าทางได้ขนาดไหนค่ะ
จบจากการเรียนเทคนิค Basic and Creative Dance ก็มาถึงคลาส Latin Dance ครับ ซึ่งนอกจากจะให้ความสนุกและปรับบุคลิกภาพแล้ว ยังเป็นการออกกำลังกายที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพด้วย เพราะเราได้เคลื่อนไหว และได้ใช้อวัยวะทุกส่วนของร่างกายในการเต้น การเต้นลาตินนั้นช่วงล่างของร่างกายจะเป็นส่วนที่รับบทหนักที่สุดครับ ตั้งแต่กล้ามเนื้อหน้าท้อง ก้นและสะโพกลงไปจะได้ใช้หมด เพราะใช้แรงเยอะครับ จึงทำให้รูปร่างค่อนข้างฟิตและ firm นอกจากนี้การเต้นรำยังเป็นกิจกรรมที่นิยมมากในการเข้าสังคมนะครับ เป็นการแสดงออกที่สร้างสรรค์ทำให้รู้สึกกระฉับกระเฉง และลดความเครียดจากการทำงานได้ รวมทั้งยังเป็นการออกกำลังกายที่ไม่หนักเกินไป และไม่เป็นอันตรายอีกด้วยนะครับ
ไปเน้นคอมเมนต์ที่ข้อต่อสะโพกมาก แกว่งปล่อยฟรี One two three three four one
สำหรับในคลาสนี้ปิงปอง พี สี่ ที่เคยมีพื้นฐานการเต้นมาก่อน ก็ดูจะนำหน้าเพื่อนๆไปแล้ว ถึงจะห่างไปนาน แต่การเต้นของเธอก็ยังดูลื่นไหลและก็สวยงามครับ ซึ่งผิดจากคุณจอมพีหนึ่งนะครับ ที่ดูเหมือนว่าเธอจะวิตกกังวลเป็นอย่างมาก ถึงขนาดต้องให้ครูอเล็กซ์สอนเป็นการส่วนตัวเลย
เอาไหล่ลงไม่ใช่เข่าลงจ้ะ โอเคทำจะได้ประโยชน์มากถ้าเกิดว่ามีการทำหรือว่าฝึกปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง เน้นเรื่องของสรีระเรื่องของ posture เรื่องของการให้รู้จักการวาง เรื่องของ center ถ้าเกิดว่าคนที่สามารถ วางตำแหน่ง center ได้ดี เข้าใจเรื่องสรีระของตัวเองได้ดีมากขึ้นนะครับ เขาจะมีบุคลิกที่ดี
The Miracle Dream พิชิตฝัน
วันนี้เรามีภารกิจนะครับมาให้น้องๆเนี่ย มา ดูสมรรถภาพกันว่าทุกคนมีความคิดสร้างสรรค์กันมากน้อยแค่ไหนและสามารถนำปรับไปใช้ได้มากน้อยแค่ไหน ครูมีเพลงให้นะครับจะแบ่งกลุ่มเป็นสองกลุ่ม
เมื่อสาวๆทั้งแปดคนได้เรียนรู้ทักษะการเต้นไปแล้ว ครูกวางลู่ก็ได้แบ่งสาวๆของเราออกเป็นสองทีม ทีมละสี่คนครับ และก็ได้มอบภารกิจการแข่งขันการเต้นให้กับสาวๆ โดยหลักในการแบ่งทีมนั้นจะมีทั้งคนที่เป็นแล้วกับคนที่พอจะเป็นปะปนกันนะครับ ซึ่งก็ได้แก่ทีม จอร์เจียสรัสเซียน ซึ่งในทีมก็จะมีลินดา พี สอง ยุ้ย พี สาม ปิงปอง พี สี่ และดาว พี เก้า อีกหนึ่งทีมก็คือทีมโอเวอร์เกินซึ่งมีจอม พี หนึ่ง เปิ้ล พี เจ็ด ออย พี แปด และก็นุ้ย พี สิบ ครับ ภารกิจนี้นอกจากจะต้องคิดสร้างสรรค์ท่าเต้นกันแล้ว ความสามัคคีในการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นเอามากๆเลยครับ
เราจะต้องทำทีมเวิร์กด้วยกันนะครับ แล้วก็มาสร้างสรรค์ท่าเต้นกันให้สนุกสนาน โดยที่นำท่าเต้นทั้งหมดที่เรียนมา นำมาประยุกต์ใช้
อะไรก็ให้เป็นอารมณ์นั้นแล้วมันจะแบบเอออะไรเงี้ยคือมันจะดึงความสนใจถึงถ้า อยู่อย่างนี้ถึงจากโค้งกลายเป็น U แทนโอเคปะหนึ่งสองสามสี่นะ
เวลาผ่านไปเพียงไม่นานครับ ทีมจอร์เจียรัสเซียนก็สามารถคิดสร้างสรรค์ท่าเต้นไปได้มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ซึ่งอาจจะเป็นเพราะสาวๆกลุ่มนี้นั้นได้แบ่งหน้าที่ของแต่ละคนกันอย่างชัดเจนในการคิดท่าทางแต่ละท่า จากนั้นก็นำมารวมกัน ซึ่งจะต้องมีทั้งท่าบังคับพื้นฐาน ท่าเต้นที่สร้างสรรค์ และเน้นความสนุกสนาน และท่าที่เคยฮิตในอดีตอย่างท่าเต้นโหนรถเมล์ในเพลงเกรงใจของแรปเตอร์ครับซึ่งในทีมนี้คนที่มีบทบาทที่สุดต้องยกให้กับลินดา พี สอง เพราะนอกจากเธอจะคิดท่าเต้นแล้ว ยังมีส่วนช่วยนับจังหวะ และผสมผสานท่าเต้นต่างๆ ให้ลงตัวกับเพลงด้วยครับ
ขวา
ต่อไปใช่ไหมนับเลยหนึ่งสองสามสี่ว่า ทำไปเถอะสองสามสี่ห้าก็ทำไป
มาดูทางทีมโอเวอร์เกินกันบ้างครับ ทีมนี้ดูจะมีปัญหาอยู่บ้างนะครับ เพราะตอนนี้จะหมดเวลาการซ้อมอยู่แล้ว แต่พวกเธอก็ยังถกยังเถียงกันในเรื่องของท่าเต้นกันอยู่เลย ไม่ว่าใครจะเสนอท่าเต้นอะไรออกมา ดูเหมือนทุกคนจะมีข้อโต้แย้งได้ทุกท่านะครับ โดยเฉพาะออย พี แปด นั้น ไม่ว่าเพื่อนจะเสนอท่าไหนให้ลองเต้นตาม ถ้าเธอไม่เข้าใจ หรือเธอไม่ชอบท่านั้น เธอก็จะไม่ทำตามครับ จนต้องได้นุ้ย พี สิบ น้องเล็กของเราที่แสดงความเป็นผู้นำของกลุ่มคอยรวบรวมท่าเต้นของเพื่อนๆ และนับจังหวะเพลงให้เพื่อนดูอย่างช้าๆครับ
นี้มองออก ห้าหกเจ็ดแปด
อาการน่าเป็นห่วงนะคะสำหรับทีมของคุณจอบนะ เพราะว่าถ้าเปรียบเทียบกับทีมของคุณลินดาเนี่ยโอ้โห วางแผนอย่างเป็นอย่างดี แล้วก็มีแบบว่าความสมัครสมานสามัคคีมากๆ แต่ก็ไม่แน่ค่ะ อะไรๆก็เกิดขึ้นได้นะคะ ดังนั้นติดตามชมแล้วก็ให้กำลังใจพวกเธอได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ ถ้าอยากจะให้กำลังใจนะคะ ก็พิมพ์ C เว้นวรรคตามด้วยข้อความส่งมาที่ สี่ แปด เจ็ด สี่ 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 ค่ะ หรือถ้าอยากจะโหวตอยากจะเชียร์นะคะ พิมพ์ P เว้นวรรคตามด้วยหมายเลขผู้เข้าแข่งขัน ส่งมาที่ สี่ แปด เจ็ด สี่ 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 เช่นเดียวกันค่ะ สาม บาททั่วประเทศทุกเครือข่ายเลยค่ะ และพรุ่งนี้กลับมาติดตามบรรยากาศของ Phase ทู The Miracle Dream พิชิตฝันมั่นใจในหุ่นสวย โดย Phase ทู สารสกัดจากถั่วขาว จากประเทศสหรัฐอเมริกากันได้ใหม่นะคะ สามทุ่มตรงทาง Media Channel และ ห้าทุ่มห้านาทีทาง Media Boom ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ
พรุ่งนี้ครับเราจะได้เห็นลีลาของสาวๆทั้งแปดคนว่าจะทำออกมาได้ดีแค่ไหนและทีมใดจะเป็นผู้ชนะในการแข่งครั้งนี้ห้ามพลาดนะครับ
The Miracle Dream.